รอสักครู่นะคะเรามาที่สปีดกันต่อนะคะคันนี้กับ Honda Civic ค่ะ1จะปาตัว E v t e c นะ CVT FC คันนี้ค่ะ CVSC คันนี้ค่ะรถปี 2020 จด21กันเลยขึ้นยาง1,800ออโต้นะติยาประมูลได้ดำเนินการค่ะอายาพร้อมชำระค่าปรับอินทรีย์มารับผิดชอบเรื่องอาญาทุกกรณีเลยแจ้งแล้วนะคะลูกค้าเปิดประมูลคันนี้ค่ะมีราคาเปิดเริ่มต้นที่ 320,000 บาทเลย
เชิญค่ะหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านราคาแล้ว320,000 บาทราคานี้ค่ะต่อรับราคาได้ค่ะ320,000 บาท320,000 บาท 2,000 4,000 6,000 ราคาไปต่อค่ะ30ราคาไปต่อยาวเลยค่ะ322,000 4,000 ราคาไปแล้วค่ะ42ราคาไปต่อ46ราคาไปแล้วนะ 346,000 8,000 ราคาเป็น 50 52 54ราคาไปแล้ว334,000
ลูกค้ามายกฝั่งนี้ค่ะ
6,000 8,000ราคาไปค่ะ60 62ราคาเปลี่ยน4,000ราคาไปแล้วค่ะ314,000 6,000 8,000ราคาไปแล้วนะ26870คันนี้ประมูลรานประมูลที่3อยู่นะคะ76 78 80 82ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ84ราคาเปลี่ยนแล้วนะ384,000 6,000 8,000 90 92ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 3 92 94 94 96 96 96 98ราคาเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยน อะไร
398 404,000ไปต่อยาวเลยค่ะ404,000 6,000ไปต่อไหม404,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะตอนนี้อยู่ที่6,000 8,000ราคาเปลี่ยนแล้วนะ408,000ราคาไปต่อได้408,000บาท 10ราคาเปลี่ยนตรงกลางแล้วค่ะที่ร้านค่ะ410,000ราคานี้ค่ะที่ลานประมูล2,000กลับไปออนไลน์4121214ราคาออนไลน์6,000ออนไลน์ค่ะ116,000ราคาไปแล้ว116,000ราคาเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
416,000 8,000ราคาเปลี่ยน 20ราคาไปแล้วค่ะ420,000ราคาเปลี่ยนแล้วนะ120,000บาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
422,000ราคาเปลี่ยนออนไลน์ค่ะ422ออนไลน์นะตอนนี้ออนไลน์นะจ๊ะซื้อต่อยกใหม่นะ422,000บาทนับหนึ่ง
สอง เปลี่ยน
422,400ราคาไปแล้วค่ะ424ราคาเปลี่ยนนะ124,000บาทนับหนึ่ง6,000ราคาเปลี่ยนแล้ว126,000 บาท8,000ราคาเปลี่ยนแล้วนะ428ลูกค้าลานค่ะ30 ราคาไปออนไลน์ค่ะ430,000 บาทนับหนึ่ง2,000กลับไปร้าน132,000บาทนับหนึ่ง 432,200 4,000 ออนไลน์ค่ะ434ราคาเปลี่ยนแล้วนะ 6,000ที่ร้านค่ะ136,000บาทนับหนึ่ง38 ออนไลน์แล้วจ้าตอนนี้ราคาซื้อต่อยกใหม่ค่ะ138,040 ราคาเป็นราคาที่ลานประมูล440,000บาทนับหนึ่ง
ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน น้ำหนึ่ง สองออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
440,000
ออนไลน์
2,000กลับไปร้าน 142,400ราคาเป็นร้านค่ะ444ลานประมูลแล้วนะ 144,600ราคาเป็นร้านแล้วค่ะ
เปลี่ยน ออนไลน์ เปลี่ยน
446 4848ลานประมูลแล้วค่ะตอนนี้448,000บาทหนึ่ง 50ออนไลน์150,000บาทนับหนึ่ง
ออนไลน์ น้ำหนึ่ง
452,000 ซื้อต่อยกใหม่ลูกค้านะ 2,000กลับไปที่ร้านค่ะ452,000บาทหนึ่ง 452,000 4,000ออนไลน์454ออนไลน์แล้วนะซื้อต่อยกใหม่นะ454,000บาทหนึ่ง 454,000
สอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง นับออนไลน์ น้ำหนึ่ง นับสอง
ซื้อต่อไหมคะ
เปลี่ยน
6,000แล้วค่ะ156,000บาทหนึ่ง
น้ำหนึ่งออนไลน์
456,000 458ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์นะอีกสองไม้ไหมคะทวนทวนกลมๆไปเลย60กับคุณมากค่ะ460,000บาทหนึ่ง 462,000 462,000ราคาเปลี่ยนที่ออนไลน์ค่ะ112,000บาทหนึ่ง
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง ออนไลน์ น้ำหนึ่งนับสอง
412,000 ซื้อแต่ยกใหม่นะลูกค้านะ112,000บาทที่หมายเลข 30169 4,000ราคาเปลี่ยน114,000บาทหนึ่ง 414,000 6,000กลับไปออนไลน์116,000บาทหนึ่ง
เปลี่ยน น้ำหนึ่งนับสอง น้ำหนึ่งนับสอง
416,000ซื้อต่อกดใหม่ยกได้ยกนะ116,000บาทหมายเลข30169ที่ราคา466,000ออนไลน์ค่ะ นับ3ขายค่ะ
ตลกค่ะราคา 466,000 บาทรายได้ไปใช้ไปหมายเลข30169 30169 ประมูลได้ไป 466,000 บาทมาเหตุตาหรือใจทราบและขอบ